สวัสดีครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ เตรียมบินอีกแล้ว มื้อนี้วันจันทร์นะครับ ค่ำมาแลงมาก็ลมเริ่มวีวีนะครับ จากที่สำรวจพยากรณ์มา ลมดีเบิดคืนนะครับ นี่ช่วงหัวค่ำ ตะเว็นยังบ่ทันตกดินนะครับ เมื่อวานนี้อยาก ฟ้ากำลังแจ้งอยู่ครับ เอาอีเขียวเฮาไปยืดเส้นยืดสายนะครับ บ่ได้ปล่อยโดนเติบละตัวนี้ อีเขียวสายแข็งเฮานะครับ ว่าวตัวนี้นี่เป็นว่าวโตเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยตัวนี้ ผมสิมาลองหางใหม่ลองเบิ่ง สิว่าหางใหม่ก็บ่แม่นดอก อยากลองหางพลาสติกนะ หางที่อ้ายชายส่งมาให้นะครับ อ้ายช่างต้นนะครับ ช่างต้นซาวพรีเมียมนะครับ ลองหางใหม่ ว่าวตัวนี้มันเป็นว่าวที่ปีกแข็งนะครับ แล้วบ่รู้ว่าใส่หางตัวนี้นี่มันจะเบาบ่ เพราะว่าปกติเนี่ยหางผ้าสีขาวมันจะหนักนะครับ คันขึ้นไปหมุนติ้ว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 นี่แสดงว่าเบาหางแน่นอนนะครับ บ่แม่นเบาหัวเด้ คันสนูบักใหญ่คือเก่าครับ คันสนูนี่ 2 เมตร 20 ว่าวตัวนี้นี่ขนาด คันจำบ่ผิดนี่ 2 เมตร 22 23 หรือ 24 เซนนี่แหละ คันสนูบักใหญ่ครับ คันว่าวปีกแข็งนี่ ว่าวปีกแข็งนี่คือว่าใส่หัวใหญ่แล้วนี่ขึ้นไปก็ยังหมุนนี่ แสดงว่าเบาหางนะครับ อย่าไปเพิ่มแต่หัวเด้ ยกตัวอย่างว่าว่าวตัวนี้นี่ คันหางเบานี่อยากหมุนแหน่เด้ครับ แต่ว่าตัวนี้ปีกมันอยู่ทรงแหน่แล้วนะ ปีกมันยวบแล้ว มันก็เลยสิขึ้นง่ายอยู่ ก็ลองเบิ่งครับ ผมว่าหางตัวนี้ขึ้นไปมันอารมณ์คล้ายๆหางใบตาลใบลานจั่งซี้นะ บ่เคยใช้ดอกว่าหางใบลาน แต่พูดถึงเคยเห็นในคลิปนะครับ เคยเห็นของคนอื่นอยู่ ขึ้นไปมันคือนะ อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ หางตัวนี้มันบ่มีข้อต่อเลยครับ ดีขนาด แต่ว่ามันเป็นยาง เป็นพลาสติก เป็นคือจั่งผ้ายางอะแหม แต่ว่ามันหนา แล้วมันเหนียวขนาดเลยครับ งามขนาด บ่มีข้อต่อ มันเสมอกันดีพร้อม เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งครับ กับสนูใบ 18 มิลคือเก่าครับ ช่วงนี้ผมบ่ได้ค่อยเอาสนูหวายใส่นะครับ เพราะว่าลมทางเฮามันแฮงนะครับ สนูหวายนี่ผมแตกจักว่าจักใบแล้วนะครับ เสียดาย นี่ว่ามันบ่แม่นว่าขาด บ่แม่นว่าใบสนูขาดแล้วมันตีกับปีกเด้ ด้วยลมมันแฮงอะนะ ลมมันแฮงแล้วบัดทีนี้ ใบสนูนี่เวลามันผินนี่มันยวบไปข้างหลังนะ มันไปชนกับปีกนะครับ ผมเลยพออยากฮ้องอยากไห้ ใบ 22 มิล 20 มิลที่ผมเฮ็ดไว้กับของอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้นะครับ อาจารย์บุญสมนี่ ที่อาจารย์เพิ่นให้มานะครับ มันบ่แตกนะครับ แต่ว่ามันเกือบแหละ ผมก็เลยบ่กล้าปล่อย ก็เลยใส่แต่ใบ 18 มิล นี่ครับ ลมมันแฮงแล้วบัดทีนี้ ขนาดผมมัดสูงพี้นะครับ ห่างจากนี่เป็นคืบพุ้น โดยลมมันแฮงหลาย เวลามันผินนี่ มันผิน มันหมุนไปข้างหลังนะ แตกหมุนเบิด ขนาดว่ามัดสูงล่ะ ก็เลยเอาใบยางปลอดภัยดีกว่านะครับ ดังดีนะครับ ใบ 18 มิลของไอ้ช่างต้น ช่างต้นซาวด์พรีเมียมนะครับ ใบดีดังดีนะครับ อ้ายเว้าหลายอย่าห่าง เตรียมตัวจวดกันเลย เกริ่นมายาวแล้วครับ ว่าวสายแข็งบ่รู้ว่ามันสิติดลมบ่เด้ครับ คันบ่ติดลมย้านเอาว่าวอีกุดมาปล่อยอยู่ ว่าใส่หางนะครับ ลมมีอยู่เด้ แต่ว่ามันหั่น มันยังบ่ทันมาแฮงนะครับ พยากรณ์มาประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งเลย ทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นแล้วจั่งสิลมดี แต่ว่าอยากปล่อยตัวนี้ครับ เทิงเชือกก็ใหญ่ ผมเอาหางตัวนั้นมาเผื่อไว้นำครับ ว่าหางตัวนั้นน้ำหนักมันจะดีกว่า หางตัวนี้มันยาวจริงแต่ว่ามันเบา การหมุนติ้วๆ หั้นนะ โอ้ย ลมคือมาค่อยแท้ล่ะ พอปลายไม้ติ่งๆ นี่แหละครับ ว่าวตัวนี้จั่งใดมันก็บ่ติดลมแน่นอนครับ เบิ่งลมก็ฮู้ เพราะว่ามันปีกแข็งหั้นนะ ย้านไปเปลี่ยนเอาเป็นว่าวอีกุดอยู่ครับ คันว่าวอีกุดนี่อยู่ลมแน่นอน แต่ว่าลองเบิ่งก่อนจักเทื่อ บ่ขึ้นแล้วก็แล้ว พุ้นละค่ำๆ มืดๆ จั่งสิมานำใหม่ครับ เมื่อคืนก็ลมดี ลมต่อเนื่องดีเมื่อคืนนี้ครับ ก็ปลายไม้ติ่งๆ นี่ละ ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ปล่อยไปเลย อ่ะ ปล่อยไปเลยครับ ซัดขึ้นบ่ ลมปลายไม้บ่ติงเลยนะครับนี่ เบิ่งสิประคองอยู่ได้ฮอดจักทุ่มหนึ่งบ่ครับ อุ้ย บัดนี้ปลายไม้บ่ติงเลยครับ ว่าสิประคองตัวอยู่ได้บ่ ที่จริงลมเบิ่งในเว็บไซต์วินดี้ ลมก็ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ แต่ว่าของจริงยังบ่ทันมาปานใด แต่ว่ามันก็พอมีพอผิวๆ นี่แหละครับ อู้ เมื่อยขนาดนะครับ แล่นว่าวนี่ คันเป็นว่าวอีกุดนี่อยู่เลยครับนี่ สนูค้างหึ่งๆ อยู่ครับ แต่ว่าขึ้นลอยลำอยู่เด้ ตะเว็นตกดินแล้วครับ เริ่มค่ำซ้าแล้วครับ ว่าวก็พอประคองโตอยู่นี่นะครับ แต่ว่ามื้อแลงนี่จั่งใดก็จวดครับ โอ้ แต่ว่าเสือกตึงมืออยู่เด้ สนูบ่ลั่นนะครับ บางหันยืนถ่าลมว่าสิมา ยืนถ่าลมเกือบ 10 นาทีนะครับ บ่มาแล่นเลย ถึงเสือกอยากใหญ่แน่ ถ้าใส่ 2 มิลนี่น่าจะพอดี ใส่เสือกใหญ่กัน บัดเทื่อกลางคืนลมแฮงคักนะครับ แต่เสือก 2.5 ผมยังบ่ไว้ใจปานใด ทางนี้เขาไหมกันนะครับ ว่าวตกใส่หลังคาเฮือนก็ไหมเงินกัน ผมละนายนาย ผู้ใดพาเฮ็ดเอาเว้ย ตัวนี้ว่าวแต่โตกะ โตปีกายของผมนะครับ บักโตลายเฮา แต่ว่าประคองโตอยู่ได้ สนูหันบ่ลั่น เสือกนี่เอาใหญ่เข้าไว้ครับ ทางอำเภอนาตาลนะ บ่คือทางอื่น แต่ว่าคันประคองโตอยู่ได้ฮอดจักทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ อยู่แน่นอนล่ะครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับ โกกหลักเฮาก็ผูกไว้นี่แหละ รอตาโจรครับ คันมาสาวเอา มาสาวอยู่นี่แหละ บ่เป็นหยังนะครับ เฮาจอบอยู่ตลอด แต่ว่าขึ้นสั้นเลยครับ สั้นเติบอยู่ เนี่ยปลายไม้บ่ติงเลยนะครับ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ เดี๋ยวนี้ ตอนที่ผมเปิดคลิปทีแรกประมาณ 30 นาที ว่าหั่นนี่ลมวีวีอยู่เด้ บัดนี้มิดเลยลม ประคองตัวอยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ จักหน่อยก็จวดดอก จักหน่อยสนูก็ลั่นครับ ดังเองมันล่ะ ลมมา โอเคครับผม คลิปนี้คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ โอกาสหน้า มื้ออื่นก็น่าสิได้จวดอีกครับ จวดตัวใดอีกก็ว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ